笑おうさあ笑いましょう。こんな時代こそ笑いましょう。笑おうそやそや泣いたら負け。
ก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาลงสอนอสุดประหยัดนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย ก็ตอนนี้นะผมก็ได้เข้ามานะครับ ของหลักๆที่ผมเตรียมนะครับ เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับ ก็ตีซอมบี้ไปนะครับ บี้กระจอกนะครับ ตีไปผมลดเสียงไปหนึ่งนะครับเพราะผมตกใจนะเสียงดังนิดหนึ่งนะผมใส่หูฟังเล่นนะ อ่า ก็ตอนนี้ก็ไปย่องมาด้านหลังตีนะครับ <coughs> ก็ทำไมผมทำคลิปแบบนี้นะครับเพราะผมแบบอยากให้คุณผู้ชมแบบประหยัดหน่อยแบบไม่ต้องเอาปืนมาลงหรือชุดเทพๆอาวุธดีๆนะครับ ให้ไม่อยากเสียเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสูตรประหยัดที่ผมคิดได้ในวันนี้นะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ก็ไอ้อ้วนกรีดนะครับ มันกรีดใส่ผมหนักมาก แต่มันก็คล้ายๆเหมือนไอ้อ้วนที่ป่านั่นแหละไอ้อ้วนปกติกับไอ้อ้วนผิดนะครับ ก็แค่มันจะเปลี่ยน skill เฉยๆประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยย่องไปตีไอ้อ้วนนักกินจุนะครับ ไอ้ตัวนี้อันตรายนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันจะหิวเลือดได้ ซึ่งผมก็เสียยาไปเยอะมากเลยนะครับ การตีนี่ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมลืมถอดหมาไปนะครับ เพราะผู้เล่นใหม่จะไม่มีหมากันนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ผมเป็นคนขี้ลืมง่ายนะครับ <coughs> เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ ก็ผมอยากไม่ไม่ใช่ ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นฟังเสียงผมชัดๆนะครับ อันนี้เป็นสูตรประหยัดนะครับ ผมจะพูดไปกี่รอบก็ไม่รู้ ก็ตอนนี้เข้ามาเข้ามาในห้องที่มีตำรวจเทพเทพคนหนึ่งนะครับ เรียกคนก็ไม่ได้สิเพราะมันกลายเป็นซอมบี้ไปละตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ก็ damage ไม่ใช่ย่อยนะครับ ผมก็เลยหลีกเลี่ยงนะครับ ไปตีตัวอื่นก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้ประหยัดยานิดหนึ่ง อืมไอ้วันนี้ก็เก่งใช้ได้นะครับ ตอนนี้มาผมเหนื่อยนะครับ ก็จากตรงนี้ไปจะไม่มีหมาช่วยแล้วก็ลำบากนิดหนึ่ง แต่ก็สลับมือใหม่แล้วนะ อืม <coughs> ผมก็ได้ตรวจเช็คดูนะครับ ก็ตอนนี้จะมีคนทักมานะครับ ผมก็เลยข้ามไปนะครับ เอาเป็นว่าผมเก็บหมดแล้วนะครับ แล้วขอพูดตรงนี้เลยว่า ใครไม่มี skill นักย่องเบา เวลสามหรือเวลสูงสุดอะจะเปิดบางกล่องไม่ได้นะครับ เพราะบางกล่องมันใช้เวลหนึ่งบ้าง เวลสองบ้างนะครับ เวลสามก็มีครับตอนนี้ก็เข้ามาสู้บอสนะครับ ผมเรียกตัวนี้ว่าบอสก็แล้วกันนะ เพราะมันอึดไม่พอนะครับ ยกล่อมายกโล่มากันได้นะครับ พูดพูดผิดขอไปนะเพราะตอนนี้ผมก็ได้เผลอเดินไปเจอกับไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้สองตัวนี้นะครับ ผมก็เลยต้องเคลียร์มันก่อนไม่งั้นจะสู้กับซอมบี้โล่ลำบากเรียกโล่เลยตกลงจะเรียกว่าหรือเรียกโล่ซอมบี้โล่แล้วกันนะครับ เพราะมันก็ไม่ใช่บอสอยู่ดีนะครับ แต่มันก็ตีเราเข้ายี่สิบเลยนะครับ ขนาดใส่ชุดนี้นะครับ เนี่ย <coughs> ก็ขออภัยนะครับ เจ็บคอนิดหนึ่งนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปนะครับ ก็วันนี้ว่างทั้งวันนะครับเพราะ พอวันนี้ไม่ค่อยมีเรียนออนไลน์นะครับ ไม่ว่างตลอดเลย ผมเลยรีบทำคลิปดีกว่านะครับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ อะไรประมาณนั้น พอตอนนี้ก็สู้ซอมบี้นะครับ มันใกล้ตายแล้วนะครับ โคตรโกงนะครับ มันมี skill stun ก็ฆ่ามาได้แล้วก็ได้กุญแจมาหนึ่งดอกนะครับพวกไอ้ซอมบี้พวกนอนพวกนี้นะครับ ก็สามารถ เอ่อ นี่ได้นะครับผมว่าดึงไม่ใช่ ผมเรียกเออผมพูดซอมบี้จบก่อนก็แล้วกัน ขออภัยติดขัดนะครับ มันสามารถลุกมาตีเราได้นะครับ ก็ต้องฆ่ามันก่อนนะครับเมื่อกี้ผมได้ดึงยามาจากแคตตาล็อกนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เยอะขนาดไหนครับนึกว่าใช้แค่ยี่สิบก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปนะครับเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองเดินผ่านๆนะครับ ก็ได้เห็นว่ามันตื่นนะครับ แต่ยกเว้นในห้องที่ไปเมื่อกี้นะครับ ห้องตรงนู้นนะครับ ก็ตอนนี้เข้ามาในห้องเอ่อห้องประชุมนะครับ ในห้องนี้จะมีระเบิดนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ เออ <coughs> ก็มันระเบิดทีเดียวตายเลยครับใส่ชุดอะไรก็ตายนะครับ เพราะมันระเบิดแรงมากนะครับ เข้าสองร้อยแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด อืม ตอนนี้ก็ซอมบี้ สว่านนี่มันอึดมากๆเลยนะครับ อืม ผมก็ได้กินไก่นะเพราะมันหิว ก็ซอมบี้นี่คุณระเบิดนะครับ ก็มันเป็นตัวเห็นอันตรายนะเลือดประมาณสามสิบ ต่ำกว่าสามสิบมันก็จะนี่นะครับ เอ่อก็จะระเบิดประมาณนั้น ผมก็จะเก็บกล่องทุกกล่องเลยนะครับ อันนี้เป็นสุ่มนะครับ ไม่ใช่แบบจะเจอกันทุกคนนะครับ ก็จะเจอแค่บางคนนะครับ ผมโชคดีหน่อยนะครับ skill นักเบาเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เวลตันแล้วด้วย นะครับ ผมก็ได้ปล้นของไปเลย อาจจะมีบางอย่างที่ผมพูดแล้วแล้วก็ลืมพูดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะผมลืมจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้ามาในห้องบอสอีก อีกเออนั่นแหละมันคือห้องบอส อืม ก็โจมตีตัวหิวเก่งก่อนนะครับ ซึ่งห้องบอสนะครับ มันต้อง เอ่อต้องมี skill นักย่องเบาสามนะครับ <coughs> ขอไป ต้องมี skill นักย่องเบาสามนะครับ ถึงจะเข้าได้ก็เป็นอะไรที่ลำบากนิดนึงนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ผมก็แค่ บอก เออสำหรับสายฟรีหรือสายประหยัดนะครับ ก็ให้มาลงที่นี่ก็ได้นะครับ มาเก็บเออบัตรตำรวจนะครับ เอาไปแลกกับนักจู่โจมด้านหน้าเลยนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ นั่นแหละเออหน้าที่แจ้งเหตุอะเออประมาณนั้น มาไปแลกนะครับสิบใบนะครับถึงจะแลกได้บัตรหนึ่งบัตรเขียวนะครับ ใครจะมาลงที่นี่ทุกวันก็ได้นะครับอ้อลืมบอกไปนะครับ มาบอกตอนกลางๆคลิปแล้วนะครับ ก็ การที่จะมาที่นี่ได้นะครับ ก็ต้องซ่อมหอคอยวิทยุด้านล่างด้านล่างขวานะครับ ใช้ของไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ด้วย อืมก็ซ่อมเสร็จนะครับ ตอนนี้ชุดก็แตกแล้ว ผมเลยต้องสู้แบบเจ็บๆนิดนึงนะครับ ก็ใช้ยาเยอะนะครับ ก็ตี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 นะครับ มันก็สวนผมได้ตลอดเลยนะครับ มันโกงมากเลยนะตัวนี้ ก็ผมก็โดนอยู่ฝ่ายเดียวผมก็เลยจูกรอบโต๊ะนะครับเพราะมันยกล้อ ยกโล่ครับ ก็เลยตีลำบากหน่อยนะครับพูดง่ายคือตีไม่เข้าเลยนะครับ ยกโล่เนี่ย ผมก็เลยตีมันตายแล้วก็ปล้นของห้องนี้นะครับนี่นะครับห้องที่ผมว่ามันต้องใช้ ลากย่องเบาสามในการเข้านะเพราะมันมีของดีอยู่นะครับสำหรับ มือใหม่นะครับก็มาเอาของได้นะครับเนี่ย อืมก็ของก็ดีอยู่ใช้ได้นะครับ ตอนนี้จากตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้เกาะเลยนะครับก็คือแบบประหยัดจริงๆอ่ะเออใช้ปั๊มยาสูบไปเลยนะครับแต่ยาจะเปลืองหน่อย นะครับ <coughs> ก็สำหรับมือใหม่ใช่ไหมครับจะมีแค่กระเป๋าเวลหนึ่งนะครับซึ่งมันใส่ของได้นิดเดียวนะครับแต่คุณต้องเปลืองยานิดหนึ่งนะครับ ซึ่งห้องนี้ยังไงเข้าหลังไอ้อ้วนก็โดนตีอยู่ดีนะครับ ผมกะจะใช้บ้ากำแพงนะครับแต่มันไม่ work เลยครับซอมบี้เยอะเกินไปทำให้ผมนั้นต้องจุกเพื่อเอาตัวกากๆก่อนนะครับเพื่อมาฆ่านะครับ ไม่งั้นไอ้ตัวโหดมันจะมานะครับแล้วผมจะตีไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวไอ้อ้วนนี่ก็ลำบากอยู่นิดหนึ่งนะครับเพราะมันตีแล้วหิวเลือดผมก็ไม่อยากให้มันตีผมสักเท่าไหร่ ใช้บ้ากำแพงตรงนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะครับเหมือนจะมีข้อจำกัด ก็ตีไปนะครับตีตีตัวกากๆตายไปแล้วนะครับหนึ่งตัวเลยตัวหนึ่งนะครับสมัยซอมบี้เจ้าหน้าที่ นะครับก็ตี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 นะครับไอ้อ้วนเข้ามาทันอีกแล้วนะครับวิ่งเร็วมากเลยซอมบี้ไอ้ไอ้อ้วนสอนอเนี่ย ผมก็ได้วิ่งนะครับวิ่งวิ่งวิ่งเอาตัว นี่ก่อนนะครับผมกะจะบ้ากำแพงนะครับแต่ไม่ work นะครับไอ้อ้วนมาปุ๊บ มันไปมันไปเปลี่ยนเป้านะครับประมาณผมอาจจะพูดติดขัดนิดขออภัยนะพูดกี่ข้อกี่รอบไม่รู้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ ผมคิดว่าผมจะมาสู้ด้านหน้าละถ้าไม่ไหวก็คือออกเลยนะครับ ก็ยาหมดแล้วนะครับยาหมดแล้วครับ ยาหมดแล้วผมก็ได้วิ่งออกไปนะ ก็ตัดไปเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เข้ามานะครับพร้อมกับยาอัน นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ให้สูตรให้ดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงๆเออ แต่แค่มันต้องมี step หน่อยครับ โอ้โชคดีนะครับไอตัว ซอมบี้สวัสดนะครับใส่ใส่เกาะนั่นแหละ นะครับไม่หันมาโจมตีผมนะครับเพราะไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่าดีแหละช่วยอ้วนแบบมันๆเลยนะครับผมก็ได้ย่องไปตีหลังมัน นะครับก็ง่ายมากเลยครับสูตรนี้นะครับแต่แค่ใช้ยาเปลืองนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งไอยาเนี่ยมันก็ครับง่ายอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกอืม นะครับ <coughs> ก็ เดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะครับเอาขึ้นเลยครับนี่นะสูตรก็ประมาณนี้นะครับ อืม ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะอืมขายฟรีนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน